ไปติดตามบรรยากาศวันที่ สอง ของการจัดงาน Motor Expo นะคะ ซึ่งยังคงได้รับความสนใจจากประชาชนที่เข้าไปร่วมงานจำนวนมากนะคะ โดยเฉพาะปรากฏการณ์ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานถึง เจ็ดสิบสอง เดือนค่ะ ถึงแม้ว่าปรากฏการณ์นี้นะคะ จะสร้างวงการให้กับวงการตลาดรถยนต์ แต่ว่าผู้ซื้อก็ยอมรับว่าการตัดสินใจนั้นยังคงต้องคำนึงถึงภาระในการผ่อนชำระ แล้วก็ประโยชน์ของการใช้งานด้วย ส่วนยอดจองรถนะคะวันแรกสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย คันเลยทีเดียว ติดตามเรื่องนี้กับคุณสุจิตรากิไพโรจน์ค่ะ
งานมหกรรมยานยนต์หรือ Motor Expo สองพันสิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ และยังคงได้รับความสนใจจากภาคประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยภายในงานมีการโชว์รถยนต์รุ่นใหม่ๆ รวมถึงนวัตกรรมรถยนต์ต้นแบบ และโปรโมชั่นมากมายที่น่าสนใจค่ะ อย่างเช่นการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง เจ็ดสิบสอง เดือน ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมชมงานเป็นจำนวนมาก อีกทั้งราคานะคะยังคงเป็นปัจจัยหลักในการเลือกซื้อรถยนต์ค่ะ โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง เดือนหรือ หก ปี นับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการตลาดรถยนต์ ที่หลายค่ายรถยนต์นำมาเป็นจุดขายภายในงานนี้ เพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขายโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี จากการสอบถามผู้เข้าชมงานถึงเหตุผลในการเลือกซื้อรถยนต์ หลายคนบอกว่าเหตุผลอันดับแรกคือ สมรรถนะของรถยนต์ที่เหมาะสมกับการใช้งาน ส่วนราคาของรถยนต์มีผลต่อการตัดสินใจซื้อรองลงมา สนนราคาไม่เกิน หนึ่งล้านบาทต่อคัน เนื่องจากยังต้องคำนึงถึงภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น
งบประมาณอ่าประโยชน์แล้วก็เครื่องยนต์ที่อยากจะมาดูมีสองสองยี่ห้ออีซูกับฟอร์ด จะจะดูฟอร์ดไออีซูสี่ประตูแล้วก็ฟอร์ดฟอร์ดเรนเจอร์มันก็ใหญ่ดีเนาะ ก็จะมาดูสองอันเนี้ย
คือดูที่ความคุ้มค่ากับ ประโยชน์การใช้งานนะครับครับ หลักเกณฑ์หลักๆแล้วก็เรื่องของราคาถ้าดูเรื่องของ สมรรถภาพของรถเนี่ยไม่ไม่เกินล้านนะครับ
ส่วนโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง เดือน ผู้ร่วมงานหลายคนยอมรับว่าไม่ทราบข้อมูลดังกล่าว
ไม่ได้ดูเออเราเราไม่ได้รู้ตรงนั้นไงเออเราไม่ได้รู้ตรงนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีก็ดีไง เออถ้ามีก็ดีแหละ ราคาส่วนใหญ่มันก็ไม่หนีกันหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคารถมันก็ค่อนข้างที่จะสูงไง ถามว่าราคามีส่วนในการตัดสินใจไหมมันก็จะมีส่วนในระดับที่เราได้มองเอาไว้แหละเพราะว่า
มีด้วยเหรอเจ็ดสิบสองเดือนมากเลยเหรอถ้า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 มีก็ดีสิใช่ไหมศูนย์เปอร์เซ็นต์มันแค่อย่างมากก็แค่สองปี ไม่ยังไม่เคยเห็นเจ็ดสิบสองเดือนนะยังไม่เคยเห็น จริงเหรอเพิ่งรู้เพิ่งรู้เพิ่งรู้ ที่ความสามารถในการจ่ายของเรานะถ้าเราผ่อนนี่ก็ ก็อยู่ที่เงินเดือนเราด้วยอ่ะนะ
และจากการที่ทีมข่าว tnn ยี่สิบสี่ สังเกตการค่ายรถยนต์ที่ชูโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง เดือนพบว่าผู้เข้าชมงานให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และจากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นพบว่าวันแรกของการเปิดให้ประชาชนเข้าชมงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ฟอร์ดมียอดจอง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คัน ขณะที่เชฟโรเลตอยู่ที่ เก้าสิบห้า คัน ส่วนภาพรวมของยอดจองทุกค่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า คัน โดย Honda มาเป็นอันดับหนึ่ง ตามด้วย Toyota และ Mazda ซึ่งเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ชูโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง เดือน นอกจากนี้ยังมียอดจองรถจักรยานยนต์ในส่วนของ Big Bike ถึง สองร้อยสอง คัน ส่วนสีสันของการจัดงาน Motor Expo จากบรรดาพริตตี้สาวๆเหล่านี้ยังคงได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้เข้าร่วมชมงาน เรามาดูลีลาของพริตตี้แต่ละค่ายกันค่ะ ทั้งนี้ผู้ที่กำลังมองหารถยนต์คันใหม่ งาน Motor Expo เป็นอีกหนึ่งงานแสดงรถยนต์ที่น่าสนใจส่งท้ายปี ซึ่งครั้งนี้มีค่ายรถยนต์เข้าร่วมงานถึง สี่สิบ ยี่ห้อ มาให้เลือกชมกันก่อนตัดสินใจ กรกิจอินกองงามถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ tnn ยี่สิบสี่ รายงาน